เมื่อวานมีข่าวเรื่องคุณธนกรได้เลื่อนบัญชีรายชื่อขึ้นมาเป็นสส
ขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่า
ก็เพราะว่า
คุณธนกรจะไม่ถูกเราวิพากษ์วิจารณ์ต่อไป
เหรอ
นะ
อ้าวเขาไม่มีบทบาททุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วไง
เอาไม่แน่ในเขาอาจจะไปอยู่ในสภาเขาอาจจะกลายเป็นคุณศิระสองก็ได้นะ
อ๋อ วางบทบาทตัวเองใหม่
โอ้ทำงานเต็มที่ที่ผ่านมารับใช้ใกล้ชิด
ยอพระกลิ่นอะไรเงี้ยมาชื่อใหม่
คุณธนกรไปเป็นสสแต่คุณเดียลาออกจากสสเดียวทันยาค่ะเดียวทันยา
ฮะ อ๋อลาออกเลยเหรอ
ใช่ไงเขาออกเลยไงก็เลยทำให้เลื่อนขึ้นมาไงพี่
ใช
อ๋อ่ผมก็เลยงงว่าเอ๊ะขึ้นไปเนี่ยด้วยเงื่อนไขอะไรโหออกจริงเหรอ
คือ
ลาออก
ออกเลย
ออกจริงแล้วไปอยู่ตรงไหนอะ
เขา คือเมื่อวานเขาให้เหตุผลเรื่องของร
นี่ ไปอยู่พรรคคุณเพื่อนพี่นั่นแหละพี่ปุ้มอ่ะ
ับไม่ได้ กับสภา
พรรคเพื่อนพี่อะพรรคเพื่อนพี่
พรรคพี่ปุ้มไง
สร้างอนาคตไทยเหรอ
พรรคพี่ปุ้ม
พรรคพี่ปุ้ม
อ๋อ
ตอนนี้เราอย่าไปเรียกพรรคอุตมะพรรคสมคิดเลย
มันคือพรรคพี่ปุ้ม
พรรคคุณ
ทีมสมคิดพรรคสุรนันท์
แล้ว
สุรนันท์
เป็นพรรคสุรนันท์ไปแล้ว
ชื่อเต็ม ทีมสมคิดพรรคสุรนันท์
พี่สุรนันท์ทำงานหนักมากเลยนะ
อย่างนี้ไม่ใช่หัวหน้าพรรคจะเรียกอะไร
ทั้ง
ทำงานขนาดนี้
นะ
ทั้งเปิดตัว
ทุกวันอบร่มนู่นนี่
ว่าที่ผู้สมัครอะไรตางๆใช่ไหม วันนี้
ตกลงย้ายไปเหรอ
คุณเดียแต่เขายังไม่ได้พูดชัดเจนใช่ไหมคะ
ย้ายที่บอกจะย้ายไปที่นู่น ชัด
โอ้
ชัด
ก็เห็นอ่าน
โหข่าว
แล้วใช่ไหม
ข่าวค่อนข้างชัดเจน
หรอคะ
Facebook นี่ออกมาเท่ากับข่าวดาราเลยผมนี่เจอ
อยู่นะ
อ๋อ
แต่ข่าว
ประเด็นคือถ้าไม่ไปพรรคพี่ปุ้มเนี่ยจะไปไหนภูมิใจไทยแหละฮะ
คุณเดียย้ายพรรค
ประชาธิปัตย์หรือเปล่า
โหออกโหไปภูมิใจไทยนี่เครียดเลยนะ แต่ถ้าไปอย่างนี้เดียก็ต้องดูทิศทางเนชั่นด้วยสิว่าจะได้ข่าว
ไม่ถ้าไปภูมิใจไทยแล้วที่ผ่านมาที่อภิปรายคุณศักดิ์สยามคุณอนุทิน
เสียบๆมัน
ไม่ภูมิใจไทยนี่ผมแซะ
วิพากษ์วิจารณ์
ๆไม่มี
ล้อเล่น
อ๋อ
ทางหรอก
ไม่มีทาง แม่
วันนี้
แต่ว่าเนี่ยไปพรรคนี้เนี่ยเราต้องดูทิศทางของสื่อเนชั่นด้วยไหมว่าจะเป็นยังไง
ต้องดูว่ายังไงใช่ไหม
นะ
ใช่ไหม
คุณเดียร์ วทันยาไปยื่นหนังสือลาออกอย่างเป็นทางการแล้วนะคะวันนี้ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรก็คือคุณชวนหลีกภัยนั่นเองถือว่า
อ๋อ ครับ
ยุติบทบาทสสอย่างเป็นทางการ คุณวทันยาบอกว่าคุณชวนอวยพรให้โชคดีและอย่าเพิ่งหมดหวังกับสภาสภาพึ่งพิงได้นะปัญหาไม่ได้อยู่ที่สภาแต่อยู่ที่พฤติกรรมบุคคลคุณเดียก็เลยบอกว่าจะขอน้อมรับคำสอนไปใช้ในการทำงานต่อไป
นะแล้วมาถามกรณีนะครับคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐระบุว่าการลาออกของคุณเดียเนี่ยไม่เกี่ยวกับกรณีสภาล่มซึ่งคุณวทันยาเนี่ยก็ตอบว่าเคารพความแตกต่างของบุคคลการนำนิสัยนะครับที่คุ้นชินของตัวเองมาตัดสินบุคคลอื่นอาจจะไม่ถูกต้องการที่สภาล้มซ้ำซากเพราะเล่นเกมการเมืองคิดว่าสสในสภาก็รับรู้สื่อก็รับทราบที่สำคัญประชาชนต่างรับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นว่านักการเมืองนั้นเล่นเกมการเมืองการที่นายชัยวุฒิให้สัมภาษณ์ในลักษณะดังกล่าวหมายความว่ายอมรับนะครับเกมการเมืองที่ไม่ได้สนใจประโยชน์ของประชาชนนั้นมีอยู่จริงใช่หรือไม่ไม่รู้บรรทัดฐานการทำงานของท่านแต่มั่นใจว่าส่วนตัวมีมาตรฐานสูงกว่านั้น้
โอ
ก็แปลว่าตอนนี้คือออกลาออกเนี่ยคือออกจากพรรคการเมืองด้วยใช่ไหม
นี่ ออกจากพลังประชารัฐด้วยสิ
อ๋อ ไม่คือเหตุตอนนี้ไปลาออกจากพรรคหรือยัง
ออกแล้วสิพี่ต้องลาออกจากพรรคก่อนถึงมาลาออกจากสส
ก็หมายความว่า ออกจากลาพรรคก่อนแล้วค่อยมาออกที่นี่
ไง
เห็นว่าเมื่อวานก็ไปกราบลาพลเอกประวิตรแล้ว
โอ้โห โอ้โ
นะ
เรียบร้อย
ห
นะและเมื่อถามว่าเหตุที่องค์ประชุมล่มเพราะมีการสั่งมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จะบอกได้คุยกับพลเอกประวิตรหรือไม่ซึ่งคุณวทันยากล่าวว่าไม่เคยได้รับโทรศัพท์หรือคำสั่ง จากพลเอกประวิตรหรือผู้บริหารพรรคนะครับส่วนสสท่านอื่นนั้นไม่อาจจะยืนยันได้
แต่ว่าจริงๆประชาธิปัตย์มีคนทาบทามนะคุณพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์
โอ้ยคุณเดียถ้าอยากมีอนาคตฮะเชิญทางอื่นฮะ
แหมคุณพนิษฐ์เขาอุตส่าห์นะ
เฮ้ยไม่แต่คุณพนิษฐ์เองเนี่ยพี่ผมเพิ่งฟังสัมภาษณ์มาไม่นานเนี่ยเหมือนใจก็ไม่ได้อยู่ประชาธิปัตย์แล้วนะ
ก็ได้ไงเลยงงว่า
อยากไปที่อื่นแล้วนะ
เลยงงไง
มาทาบทามให้ไปที่อื่นหรือเปล่า
อ
เอ๊ะแต่มันมีเรื่องหนึ่งก็คือว่า
ืม
มีการถามคุณวทันยาด้วยเรื่องกลุ่มดาวฤกษ์ใช่ไหมครับคุณวทันยาเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ตอนไม่ได้ติดต่อพูดคุยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องกระทันหัน โอ้ กระทันหันขนาดนั้นเลยแหละฮะ
นะฮะ
เออนี่ไงนี่ไง
แหมอยากเชิญมาสัมภาษณ์บ้างนะเสาร์อาทิตย์นี้
ลองดูสิคะ
อ่ะลองเลยครับทีมงานติดต่อไปนะฮะ
เนี่ยคุณ อุตมะ อ๋อ <laughs> เอาคุณปลื้มขอแล้ว
โอ้แล้วยังไงอะ
เดี๋ยวนะฮะ
คุณปลื้มไวมาก
แล้วยังไงหม่อมขอแล้วพวกเราขอบ้างไม่ได้เหรอ
อยู่ระหว่างติดต่อหรือเปล่า
โอ้ยคันปาก
ฮะเราขอไม่ได้เหรอถ้าหม่อมขออะไรนี่เราขอไม่ได้เลยเหรอ ฮะโอ้โห not your daily dose อีกแล้ว
อ๋อ
นะ
not my daily dose ใช่ไหมติดสติกเกอร์ใหม่
ป๋าก็บอกไปมอลตอฟพร้อม
ไม่เอาอะไม่อยากเห็น
ป๋ามาตี 4เลยมาโยนเลย
เอารอดูเพราะทีมงานบอกว่าคุณปลื้มติดต่อแล้ว
งอน เดี๋ยวจะ จัดยามไทม์ทับเวลาหม่อมปื้มไปเลย 5 ชั่วโมง
นะฮะ นี่ไง เนี่ยนักข่าวก็ถามว่าคุณอุตมะเนี่ยนะหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยได้เชิญชวนเข้าร่วมทำงานกับพรรคด้วยหรือไม่นะคุณวทันยาหรือคุณเดียก็กล่าวว่าพูดคุยกันมาโดยตลอดแลกเปลี่ยนกัน
เออ
อ้าว
หลายครั้งนะครับท่านตั้งพรรคใหม่เพราะมีความปรารถนาดีกับประเทศแหมพูดอย่างนี้ก็เข้าอยู่แล้วป่ะ
เอาแล้ว
อืม
โอ้พี่ปุ้มจะสบายแล้วคราวนี้
พี่ปุ้มสบายแล้วล่ะฮะ
พูดเป็น แนวนี้เออ
ก็มีคนมาช่วยแล้วไงไม่งั้นตอนนี้ขายแต่สุรนันท์อย่างเดียวเลย
เออ
นะฮะ
ส่วนคนในพรรคอย่างคุณกรณิตคุณพาดาและคุณฐิติพัฒน์ที่อยู่เคยอยู่กลุ่มดาวฤกษ์ด้วยกันใช่ไหมคะ
อ่า ยังไงเล่า
วันนี้ไม่มีการพูดถึงไหมไม่แถลงมาตรการเยียวยาราคาลำไยตกต่ำผู้สื่อข่าวถามว่าความเห็นกรณีที่คุณวทันยาลาออกเนี่ยคุณกรณีตอบว่าไม่มีความเห็นเรื่องนี้เพราะเป็นเอกสิทธิ์ของคุณวทันยาและอีกทั้งไม่มีสสกลุ่มดาวฤกษ์คือกลุ่มดาวฤกษ์มันไม่มีแล้วถูกไหม
ฮะ
อ๋อเหรอฮะนี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
เออ ใช่ใช่ใช่มันไม่มี
เอาเหรอ
ล่ะ
นานละสักพักละ
ก็แปลว่า แหม งานนี้มีลุ้นไหมว่า ภูมิทัศน์ของการเมืองกรุงเทพจะเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง
อื ม
ใช่ไหมครับพอน่าจะเห็นอีก
กลุ่มไหนจะมาแต่พลังประชารัฐไม่น่าจะได้เท่าเดิมแน่นอน
คือพื้นที่พลังประชารัฐ 12เก้าอี้เนี่ยสั่นคลอนแน่นอนแล้วหลายืคนเนี่ยเขามีทั้งประเภทมือใหม่เลย
อ ม
อ่า
กับมีทั้งประเภทที่ย้ายมา ก็คือเก่าในพื้นที่แต่ชื่อใหม่ชื่อพรรคใหม่เฉยๆก็มี
นะ
ฉะนั้นการเมืองกรุงเทพรอบหน้าสนุกแน่12 เก้าอี้นั้นเนี่ยมันแน่นอน
นะ นะฮะ
นะครับคือแน่นอนประชาธิปัตย์ไม่มีทางได้กลับมาง่ายๆหรอก
ค่ะ เออ
ใช่ไหมแต่ก็คงอาจจะมีสอดแทรกกลับมาได้บางคนสองคนอะไรเงี้ย
นะ
อืม
ผมว่านะคุณรัชดานี่น่าจะได้กลับมา
อืม
แล้วก็ผลงานเยอะอยู่
เอ๊ะรอบที่แล้วแกเป็น ปาร์ตี้ลิสต์เป็น
ไม่เขตเลยเขต
แกเป็นลงเขตใช่ไหม เขตแล้วได้ปะไม่
แต่ว่า
ไม่ได้
ได้ไม่ได้แล้วโหยังได้ถึงขั้นเป็นรองโฆษกเลยเหรอ
สอบตก ก็ได้เป็นรองโฆษก
จ้อนจริงอ่ะ
ค่ะ
นะครับ
มีคุณธนกรห้อยท้ายนิดนึงเพราะว่าคุณธนกรเนี่ยจริงๆแล้วเป็น
ทำไม
คนนครศรีธรรมราช
อ้าวแหมทุกคนเขาก็เป็นทั้งนั้นอ่ะคุณณัฐวุฒิก็เป็น
ทีนี้
คุณณัฐวุฒิก็เป็นไหม
นะ
ก็เดี๋ยวเขาได้ขึ้นไปสสแล้วไงสสบัญชีราย
คุณจตุพรก็
อ๋อนี่ก็
ชื่อ
เป็นนะว่า
คือว่าเพิ่มคนใต้ไปอีกคนหนึ่งใน
อ่าฮะ
พลังประชารัฐตอนนี้มีสสใต้เพิ่มอีกหนึ่งคน
ใช่ใช่ใช่
สรุป
เดี๋ยวนับงี้ได้ด้วยเหรอฮะแกอยู่บัญชีรายชื่อไม่ใช่เหรอฮะ
เอานับด้วยไง จะได้มี เราก็เชียร์ให้มี
อ๋อ
รัฐมนตรีสักคนหนึ่งบิ๊กตู่จะไม่เห็นเลยเหรอ
เออ
นะไม่เห็นฮะ
คือ
ผมทำเนี่ยอย่างน้อยพอมีธนกรเนี่ยอาจจะเริ่มเห็นอ๋อคนใต้ต้องการนะรัฐมนตรี
ก็นักข่าว ถามกันแบบนี้ไงว่าหากได้เป็นสสแล้วจะไปดูแลพื้นที่ภาคใต้ด้วยหรือไม่ถามคุณธนกรคุณธนกรก็บอกว่าสนิทกับสสใต้หลายคนนะคุยกันตลอด
ครับ นานใช่ไหม หมอเรา
และเมื่อไปอยู่ในจุดนั้นก็จะประสานกับรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นคุณสมศักดิ์เทพสุทินคุณสุริยะคุณอนุชาอ๋อกลุ่มสามมิตรนะยอมรับว่าคนใต้รักนายกมาก
เหรอ
สัมผัสได้ตลอดเวลาขณะลงพื้นที่
รักนะ รักนายกชวนหรือเปล่า ตอบให้จบก่อน
ไม่ประยุทธ์เขาก็รักมันก็เลยกลายเป็นที่มาของยุทธศาสตร์การหาเสียงของประชาธิปัตย์ไง
ฮะ
บอกเลือกพลังประชารัฐ มีประโยชน์อะไรเพราะถ้าเลือกประชาธิปัตย์ยังคงได้เป็นประยุทธ์เป็นนายกอยู่เก็ตไหม
อ๋อไม่
รู้ว่าคนใต้รักประยุทธ์ไง
อาจารย์วิโรจน์พูดอาจารย์วิโรจน์พูดนั่นไปเขาบอกว่าเลือกพลังประชารัฐได้ประโยชน์อะไรเลือกประชาธิปัตย์ก็รักประยุทธ์อยู่ดี
ถูกไหม นั่นแหละประมาณนั้น
จะเสี้ยบางทีต้องเอาให้สุด
เอาให้สุดนะ
แต่ว่าเรื่องรองโฆษกคุณธนกรก็ยังบอกว่าไม่รู้ว่าจะเอาใครเข้ามานะคะ
นะฮะ
มาถึง
เดี๋ยวนี้ก็วันนั้นบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
คาดการณ์เขาคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นคนนั้น
อ๋อเหรอโหอ่านข่าวแทบคอแห้งตายไม่ใช่
ก็ไม่แน่
เสียอารมณ์
แล้วจะเป็นใครอะพี่ถามจริงใครจะเป็นแบบมายอมพลีชีพให้พลเอกประยุทธ์ขนาดนี้
ใช่ถ้าติดตามผลงานคุณทิพานันมาตลอดก็จะพอทราบดี
ไม่มี โอ้โหป่าลองอ่านดูคุณแล้วคุณอ้นนะคุณอ้น
คุณอ้นค่ะคุณอ้น
พี่อ่านแต่ละข่าวปวดหัวไม่ไหวอะ
ถามตัวเขาก่อน
นะ
ว่าเขาจะ
ให้เราเป็นห่วงเขา
เขาพร้อมอยู่แล้วฮะ
ก็ใช่แล้วก็ชวนเชียร์เขาไปสิ
นะก็นี่ไงเชียร์อยู่นี่ไงอยากให้เป็นโฆษกเลย
เราไปห้ามอะไรเขา ฮะเชียร์แล้วก็ส่งคอลลาเจนไปให้ด้วยเลย
ใช่ไหมไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามนี่เชียร์เลย จะได้พังไปด้วยกันเลยนั่นแหละ
อาจารย์วิโรจน์เนี่ย
แล้วก็มาถึงตัวพลเอกประยุทธ์บ้างนะคะคือวันนี้พลเอกประยุทธ์ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเมืองคือไม่ได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวเพียงแต่ว่าวันนี้ไปออกงานที่ พารากอน
ครับ
รอยัลพารากอนฮอลล์นะคะไปมอบรางวัลการประกวดบทเพลงเพื่อชาติและราชบัลลังก์ค่ะ
อืม
ไม่
ทันทีที่ไปถึงมีการเปิดเพลงสู้เพื่อแผ่นดินสู้เพื่อแผ่นดินนี่แต่งโดยพลเอกประยุทธ์นะพลเอกประยุทธ์มาถึงก็แบบโบกมือให้ผู้ร่วม
อืม
เหรอฮะพลเอกประยุทธ์กล่าวนะครับคิดว่าทุกคนที่รวมกันอยู่ห้องนี้มีหัวใจดวงเดียวกันนะครับวันนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงความรักความผูกพันผ่านเสียงเพลงที่ไพเราะมีความหมาย
งานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งคงไม่ต้องกล่าวนะครับตนยินดีมากน้อยแค่ไหนเห็นใบหน้าของตนก็รู้ว่ามีความสุขในวันนี้รู้สึกยินดีเป็นเกียรติที่ได้มามอบรางวัลบทเพลงเพื่อชาติและราชบัลลังก์นะและยังกล่าวว่าวันนี้ได้เห็นนิสิตนักศึกษาและประชาชนมีความรักสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันหลักที่ทำให้ชาติบ้านเมืองอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้แสดงให้เห็นว่ามีความภักดีต่อสถาบันโดยใช้ดนตรีเป็นสื่อกลาง และผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อพูดถึงช่วงนี้นายกมีน้ำเสียงสั่นเครือนะฮะก่อนจะหยุดพูดไปชั่วขณะหนึ่ง
ช่วงนี้เขาฮิตเรื่องน้ำเสียงสั่นเครือกันใช่ไหม
Emotional
เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะคะเสียงพลเอกประยุทธ์สั่นเครือเนี่ยจะอยู่ตอนท้ายๆที่เราฟังกันเชิญค่ะ
ผมมาห้องนี้หลายครั้งนะครับในการจัดงานแต่วันนี้รู้สึกว่าคนเยอะที่สุด นะในห้องนี้จำนวนมากก็คงเป็นกองเชียร์ด้วยอะไรด้วยที่มาในวันนี้แต่ทุกคนได้มาร่วมกันฟังเพลงการไพเราะการแสดงออกของเยาวชนของเรา ในแต่ละอายุแต่ละวัยแต่ละชั้นเรียน ก็แสดงเห็นว่าประเทศไทยเรายังมีอนาคตอีกไกลนะครับ อย่างที่ผมว่า เรามีวันนี้ มีลุงแก่ๆยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีหนุ่มสาวอยู่ข้างหลังมีเด็กๆอยู่ข้างหลัง เราอยู่ได้ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่รับรางวัลทรงเกียรติในวันนี้ ซึ่งล้วนแต่เป็นบุคคลที่น่ายกย่อง
ก็เห็นด้วยกับคุณประยุทธ์นะ แต่ผมว่าสิ่งที่คุณประยุทธ์ควรจะถามวัยรุ่นพวกนี้มากกว่า คือรักประยุทธ์ไหมอ่ะ อยากให้ประยุทธ์อยู่ต่อหรือเปล่าผมคิดว่าอันนั้นน่ะเป็นประเด็น
จัดอีกงานหนึ่งไปเลย
ใช่ไหม
จัดอีกงานหนึ่ง
ลองบทเพลงเพื่อไล่ประยุทธ์เหรอหรือไงบทเพลงรักพลเอกประยุทธ์อะไรอย่างงี้
ก็ ถ้าจาวิโรจน์จะสปอนเซอร์
บทเพลงของพลเอกประยุทธ์อะไรอย่างงี้เหรอฮะ
จัดเพลงไล่ประยุทธ์ซะอีกวงหนึ่งเลยก็ได้รักชาติแต่ไม่เอาประยุทธ์อะไรเงี้ย
อ๋อ นะฮะ
แต่ฟังน้ำเสียงเมื่อกี้คือดูอินมากนะคะเสียงสั่นแบบเราอยู่ได้ครับ
แยกแยะให้ชัดไป ผมชอบนะ
เพราะว่า
มันก็อยู่ได้อยู่แล้วอะครับโทษนะฮะ
หน่ วย งานที่จัดคือไม่ใช่กระทรวงวัฒนธรรมนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
กระทรวงกลาโหม
<laughs> ใช่ค่ะ
เอาล่ะฮะ
ใช่ดิเนี่ย
ดูแต่ละคนที่มาสิ
ดู
อ๋อ
คุณดูดิคุณดูเนี่ย
เนี่ย
ข่าวเนี่ยข่าวกระทรวงกลาโหม
พล
ทหารทั้งนั้นใช่ไหม
ใช่ป่ะ ข่าวกระทรวงกลาโหมใช่ไหม
มี มหาดไทย DES รัฐมนตรีช่วยกลาโหมปลัดกลาโหมเลขาสมช
นี่ไง นี่ครับ
ผอ.งบประมาณผบ.ทบ.อธิบดีสอบสวนคดีพิเศษเข้าร่วม
แล้วกองทัพทำไมเขาไม่ใช้สีคงสีเขียวสีอะไรอย่างงี้บ้างอะเมื่อสักครู่นี้ทั้งสีและทั้งฟอนต์นี่มันยังไงยังไงนะ
มาดูทำมึนทึนไปหมดเลย
เอานะเขาต้องการความ
นะ เข้มแข็งเข้มอะไรเงี้ย
ปลุกเร้าอารมณ์
ค่ะ
นะครับ
นะฮะ
ก็ฟังน้ำเสียงสั่นเครือของพลเอกประยุทธ์ไปแล้วนะคะไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่ว่าไปสั่นเครืออยู่ในงานนี้
ครับ
นะ
ค่ะ
แหม คนเรานะเขาก็อย่างนี้แหละอ่อนไหวอ่อนไหวช่วงนี้
แต่คือมันมีประเด็น
ใครๆก็เกลียดก็อ่อนไหว นะครับ
ไงคะตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาเพราะว่ามันเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษามีการเผยแพร่ระเบียบของกกต.ว่าด้วยการใช้ทรัพยากรหรือบุคลากรของรัฐเพื่อกระทำการใดซึ่งจะมีผลต่อการเลือกตั้ง
เรื่องอะไร
โดยมีผลบังคับใช้มาตั้งแต่ 16 สิงหาคมเป็นต้นมาคือระเบียบดังกล่าวเนี่ยเป็นการกำหนดเงื่อนไขการทำหน้าที่ของครม.รักษาการระหว่างที่อายุสภาสิ้นสุดลงหรือมีการยุบสภาสาระสำคัญก็มี 6 ข้อด้วยกันก็คือโดยรวมส่วนใหญ่ก็คือหมายถึงว่าห้ามใช้งบประมาณของรัฐไปในการทำอะไรระหว่างที่ตัวเองรักษาการอยู่นั่นเอง
นะฮะนะแต่ที่น่าสนใจนะครับเขาบอกว่า คุณอิทธิพรบุญประคองเนี่ยนะฮะประธานกกต.มีการลงนามไอ้ตัว นะครับเอกสารตัวนี้ตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาปี 63 แล้ว
63
เพิ่งมาประกาศกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ก็
เมื่อวันที่ 16 สิงหา 65 เนี่ยและคำถามก็คือว่าเหตุใดจึงมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 15 ที่ผ่านมานี้เอง
และท่ามกลางกระแสข่าวว่ารัฐบาลอาจมีการยุบสภาเร็วๆนี้ก็เลยฮือฮากันค่ะเมื่อเช้านี้ว่าอ้าว
เดี๋ยวนะ
ตั้งแต่ปี 63 ทำไมเพิ่งประกาศมันเป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่า
หรือกกต.ประกาศไล่ <laughs> นะ
มีรายงานจากกกต.ด้วยว่ากกต.เนี่ยมีการนำส่งระเบียบดังกล่าวตั้งแต่ปี 63 อย่างที่อาจารย์วิโรจน์บอกหลังจากที่ประธานกกต.ลงนามแล้วไม่นานแต่ทางสำนักนายกเพิ่งนำระเบียบดังกล่าวประกาศในราชกิจจานุเบกษา
อืม
นะฮะขณะที่วันนี้นะครับที่สำนักงานกกต.ก็มีการจัดประชุมผู้อำนวยการการเลือกตั้ง 77 จังหวัดที่อำเภอปากช่องนครราชสีมานะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งสสที่จะครบวาระในเดือนมีนาคมปี 2566 โดยประธานกกต.นะครับบอกว่าการจัดการเลือกตั้งสสเป็นองคาพยพของวงจรและการบริหารจัดการเลือกตั้งนะฮะซึ่งต้องทำงานท่ามกลางการเฝ้าติดตามจากทุกภาคส่วนอย่างใกล้ชิดการแข่งขันทางการเมืองจากนักการเมืองที่มีความเข้มข้นมากขึ้นรวมทั้งต้องคำนึงถึงการความคาดหวังนะครับที่สูงของ
อืม
ประชาชนต่อการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นระบบการเลือกตั้งจะถูกออกแบบไว้อย่างไร
อืม
หากเกิดข้อผิดพลาดเพียงเล็กน้อยนะครับจะนำไปสู่ประเด็นที่ถูกหยิบยก ขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์กันได้นะฮะ
แล้วก็ไปคุยกันถึงเรื่องว่า อิทธิพลของสื่อสังคมออนไลน์ที่สื่อสารได้อย่างรวดเร็วเนี่ยมันก็ อีกแง่หนึ่งมันเป็นปัญหาเหมือนกันเนื่องจากว่าหลายๆคนก็ไม่อยากจะมาปฏิบัติงานประจำหน่วยเลือกตั้งเพราะว่าเสี่ยงต่อการถูกฟ้องร้องแล้วก็แรงกดดันต่างๆแล้วก็พูดไปถึงว่าสภาจะครบวาระ 23 มีนาคม 66 ผอ.
อืม
เลือกตั้งประจำจังหวัดในฐานะผู้รับผิดชอบการจัดการเลือกตั้งนับว่ามีความสำคัญก็ต้องทำให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตนะคะแล้วก็มีการพูดถึงบัตรก่อนหน้านี้คือรับทราบกันเรื่องบัตรใบเดียวแต่ว่ามีการแก้ไขก็เลยต้อง เร่งในการทำความเข้าใจในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะคณะกรรมการประจำหน่วยประจำจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็เลยมีภาพการพูดคุยกันในวันนี้เกิดมา
เดี๋ยวนะฮะ กลัวโซเชียลมีเดีย คุณก็ทำงานที่ดีมันก็ไม่มีปัญหาป่ะ
ใช่
คุณประเภทบอกเครื่องคิดเลขหายบ้างไฟดับบ้างขอดูคะแนนก็ยึกยักบ้างสูตรคำนวณมาหลังเลือกตั้งเสร็จแล้วบ้าง มันก็ไม่แปลกที่คนก็
หีบมาไม่ทันบ้าง
คือจริงๆอ่านแล้ว
จะวิพากษ์วิจารณ์ไม่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียอะไรทั้งนั้นแหละครับ
มันไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอมันก็คือแค่ว่าพยายามที่จะทำให้ครม.รักษาการไม่หาประโยชน์เข้ากับฝ่ายตัวเอง
ซึ่งเรารู้อยู่แล้วไงว่ารักษาการมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อ เอ้าถ้ารู้อยู่แล้วออกระเบียบทำไม
ก็คงจะมีปรับปรุงแก้ไขในรายละเอียดเพิ่มเติมเล็กน้อยมั้งพี่
อื มก็อาจจะมีหลายเรื่อง
แต่คน
ใช่ป่ะเมื่อก่อนจำได้ใช่ไหมฮะว่าพอคุณสมมุติว่าเป็นรัฐบาลรักษาการคุณก็จะใช้งบประมาณแบบจะทำงบประมาณจะเบิกจ่ายอะไรต่างๆต้องขออนุญาตกกต.อะไรอย่างเงี้ย
แหละ ไม่แต่นี้ มันอาจจะต้องคิดนะบางเรื่องอย่างเงี้ยเช่นห้ามใช้งบประมาณของรัฐในการจัดประชุมอบรมบุคลากรหรือเอกชน นะครับ
อันนี้ของใหม่หรือเปล่าไม่รู้
ค่ะ
ก็แต่ว่าบางทีมันจะไปกระทบหรือเปล่าแบบว่าจัดแบบไหนไม่ได้หรือว่าเฮ้ยจะจัดประชุมไม่ได้เลยบางทีมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการหาเสียงนะ
ไม่หมายถึงหน่วย งานจัดกันเองได้ไงแต่รัฐบาลห้ามไง
อ้าว
ใช่ป่ะจัดงานแบบเมื่อกี้ได้ป่ะล่ะ
ตกงานแปลว่างานมันไม่เดินเลยนะตั้งกี่วัน
พี่ว่าจัดได้ไหม
อืม
มอบรางวัลอะไรเงี้ย
อืม
ร้องเพลงอะไรเงี้ย
ไม่รู้แต่ว่ามันเป็นข้อสังเกตแหละค่ะว่าเตรียมตัวยุบสภาหรือเปล่าพอมันมีประกาศออกมาแบบนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยพยายามจะไปถามพลเอกประยุทธ์แต่ว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อย่างที่บอกนะคะก็ให้คุณธนกรเนี่ยเป็นผู้ตอบคำถามแทนคุณธนกรก็บอกแบบนี้ค่ะกระแสข่าวการยุบสภาพลเอกประยุทธ์ยืนยันไม่ยุบนะคะ
อืม อืม ครับ
เดินหน้าทำงานและจะเดินหน้าทำให้ประชาชนอย่างเต็มที่ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่
โอ้โหแล้วนักข่าวได้ถามคุณธนากรไหมฮะว่าเวลาที่เหลืออยู่ในเหลือกี่วัน ไม่นะแล้วเมื่อถามว่ามีการวิเคราะห์กันหรือไม่นะฮะว่าทำไมทางกกต.เนี่ยถึงได้ออกระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการใช้ทรัพยากรของรัฐหรือบุคลากรของรัฐเพื่อกระทำการใดจะมีผลต่อการเลือกตั้งปี
ค่ะ
63 ในช่วงนี้พอดีเนี่ยนะฮะคุณธนกรกล่าวว่าเรื่องนี้คนตอบแทนกกต.ไม่ได้ และคงไม่ไปก้าวล่วงนะฮะและไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมเพิ่งมาประกาศใช้ระเบียบฉบับดังกล่าวแต่เชื่อว่าคงไม่ใช่การเตรียมพร้อม หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง แต่สรุปท่านกกต.ก็บอกมาแล้วนี่ว่าไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าเป็นคนประกาศข้าพเจ้าเซ็นตั้งแต่ปี 63 และส่งมาที่สำนักนายกแล้ว
แต่มันเพิ่งประกาศลงราชกิจจา
สำนักนายกเนี่ยแหละเป็นคนเพิ่งประกาศ ไม่เกี่ยวกับข้าพเจ้า เป็นสำนักนายกเอง
ผมกำลังนั่งคิดว่าเอ๊ะคุณธนากรเนี่ยแกอาจจะได้ตำแหน่งใหม่แทนอย่างเงี้ย
อะไรล่ะฮะ
เป็นโฆษกกลุ่มเรารักประยุทธ์
อ๋อ
หรือโฆษกประยุทธ์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยแก
นะ
อ๋อ
ก็จะได้แถลงต่อได้เรื่อยๆผมกลัวแกจะไม่ได้แถลงผมเหงา
อ๋อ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 ค่ะค่ะ
อ๋อ
อ่
อ๋อโอ้
น่าเห็นใจนะคนได้เป็นนายกเสาร์อาทิตย์อะ
า อ่า
ใช่ไหม
แต่ก็ไม่แปลกนะว่าคุณธนกรจะแถ ลงข่าวเสาร์อาทิตย์หรือแบบส่งเพรสเสาร์อาทิตย์อะเพราะว่าก็เป็นสสก็ส่งได้
Weekend PM
ก็ใช่ไงแต่ไม่ต้องมันต้องมีสถานะหน่อยว่าส่งในนามอะไรผมก็เลยนั่งคิดชื่อกลุ่มให้คุณธนากรอยู่ว่าเอ๊ะ
จะมาสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐเฉยๆไม่ได้
กลุ่มแหมเขาจะต้องพูดในนามนายกหรืออย่างน้อยต้องเป็นกลุ่มเชียร์คุณประยุทธ์
นะ นะฮะ
อ่าใช่ไหม
หรือจะเป็นแบบธนกรใกล้ชิดประยุทธ์อะไรอย่างนี้นะ
อืม
ใช่ไหมเพราะแกบอกแกใกล้ชิดเนี่ย
อ่า
แต่ยืนยันแล้วกันว่าไม่มียุบสภานะคะกระแสข่าวออกมาช่วงนี้
จะยืนยันได้ยัง เขาจะยุบก็เรื่องของเขา อ่าเดี๋ยวถึงเวลาก็อาจจะต้องยุบนั่นแหละ
นะ นี่วันนี้นักข่าวก็ไปเจอคนนี้ฮะคุณอนุทินชาญวีรกูลก็
อ๋อ
อ้าวเจอยากเหรอคนนี้เจอยากเหรอ
ถามประเด็นนี้แหละ ใช่ไหม
อืม
ว่าในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนี่นะครับกล่าวถึงกระแสการยุบสภานะฮะว่าในที่ประชุมครม.เมื่อวันที่
อ่า ใช่ไหม
16เนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องดังกล่าวไม่ว่าจะยุบสภาหรือไม่ยุบสภาก็อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของสภาชุดนี้อยู่แล้วซึ่งตนและครม.ก็ต้องดูว่าเราทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะหากเกิดเราต้องเป็นรัฐบาลรักษาการตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญดังนั้นนะครับหากรับรู้ไว้ก็ไม่เสียหายอะไรปฏิบัติตนให้ถูกจะไม่ขัดแย้งกับข้อกฎหมายใดๆ ก็คือไม่ได้คุยถึงยุบสภาแต่แค่คุยว่าถ้าเป็นรัฐบาลรักษาการต้องทำอะไรบ้าง แหมพี่หนูนี่พี่หนูจริงนะและเมื่อถามนะครับว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยส่งสัญญาณเรื่องดังกล่าวหรือไม่นะฮะคุณอนุทินกล่าวว่าไม่มีท่านไม่ได้ส่งอาการหรือสัญญาณอะไรนะฮะว่าให้ไปเตรียมตัวหรือจะให้ไปทำอะไร
เป็นไงแล้ว ลีลาลีลา อ่า
แล้วก็รอยยิ้มแบบมีเลสในที่
อ่า
นะ
นักข่าวจับเมื่อวานก็ไปถามคุณอนุทินเหมือนกันว่าเอ๊ะรอยยิ้มแบบนั้นเนี่ยมีโอกาสยุบสภาไหมคุณอนุทินบอกว่าตอนท่านหน้าบึ้งก็ไปว่าท่านพอท่านยิ้มก็บอกว่ามีเลสในนายกกับรัฐมนตรีต่างกันตรงที่อำนาจยุบสภาเป็นของนายกคนเดียวตรงนี้ท่านไม่แคร์กับใครเป็นเราเราก็ไม่แคร์ นี่แหละคือความเป็นนายกแต่ถ้าวุ่นวายนักก็ยุบสภานี่แหละความเป็นนายก
อ่าเอา
เอาละ
ยังมีต่ออีก
ช่วยทำกันให้วุ่นวายหน่อยฮะ
เดี๋ยวมันยังมีอีกใช่ไหมถาม
นะ
มีอีกนิดนึง
เรื่องความพร้อมเป็นนายกพูดแบบนี้พูดได้หาเรื่องชื่อผมอยู่ในบัญชีนายกของพรรคภูมิใจไทยมา4
นะ
ปี หากมีอุบัติเหตุทางการเมืองอะไรก็ต้องพร้อมอย่าเพิ่งไปตีตนก่อนไข้
เอาอะไรเนี่ย
หนัก
บอกว่าพูดแบบนี้พูดหาเรื่องแต่ก็บอกว่าพร้อมนะหนูพร้อมเป็นมา 4 ปีแล้ว
หนูพร้อมหนูพร้อม
หลังๆนี่พร้อมตลอดหนูพร้อม
ชื่อหนูอยู่ในนั้น
นะ
<laughs> ฟังเสียงคุณอนุทินดู
เดี๋ยวฟังเสียงก่อนเดี๋ยวมาแซวต่อ
ค่ะ
พูดแบบเนี้ยพูดให้หาเรื่องอ่ะ ชื่อผมอยู่ในบัญชีนายกพรรคภูมิใจไทยมันตั้ง4 ปีแล้วหนูเอ้ย ใช่ไหมไม่เคยมันก็เป็น ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไร มีอะไร สมมติมันมีอุบัติเหตุทางไหนก็ตามก็ต้องพร้อม ถ้ายุบสภาก็ไปเลือกตั้ง นะถ้าเกิด มีอันเป็นไปท่านดำรงตำแหน่งนายกไม่ได้ก็มาดูว่า รัฐธรรมนูญขั้นตอนเขากำหนดไว้อย่างไรก็ว่ากันตามนั้น
แต่ท่านพร้อมใช่ไหมฮะถ้าเกิดมีการสรรหานายกใหม่
ก็ว่ากันตามเดี๋ยวให้ เราอย่าเพิ่งไปตีตนก่อนไข้
มาเนี่ย
นะ
เขินนะ
ประโยคแรกอะไรนะชื่ออยู่ ในบัญชีรายชื่อมานานแล้วหนูเอ้ยนี่คือบอกตัวเองนะ
ไม่ใช่
ปลุกตัวเองให้สู้อยู่หนูเอ้
มันบอกนักข่
อ๋อร
ย
าว
อ
ชื่ออยู่ในบัญชีนะหนูเอ้ย
นะ
แต่อีกอันหนึ่งที่ฮากว่าคือพร้อมเป็นหากคุณประยุทธ์มีอันเป็นไป
กล้าๆหน่อย <laughs> ชอบประโยคนี้
ทำไมไม่พลาดอย่างนี้ไป
นะ
เนี่ยมาพลาดอะไรเนี่ยพลาดอะไรก็ไม่รู้นะฮะพลาดไปเลย
นะ
หนูพร้อมถ้าประยุทธ์มีอันเป็นไป โอ้ไม่แต่ผมรู้แล้วล่ะว่าคุณหนูของเรานี่เขาพร้อมมากช่วงนี้
เดี๋ยวไปพาดให้ อ่า
อ่า
ถ้าเป็นเงื่อนไขเนี่ยเขา happy เพราะเป็นไม่กี่วัน
อ่า อ่
อ๋
ถูกป่ะโอ้พอเป็นปุ๊บ
า
อ
ก็ เลือกตั้ง
อ่า
ใช่ไหมเลือกตั้ง
แล้วอย่างน้อยได้มีชื่อว่าเคยเป็นนายกด้วย
ได้เป็นใช่ไหมแล้วก็
ชื่ออย่างหนึ่งแล้วก็ในทางการเมืองมีความได้เปรียบ
ภูมิใจไทยสบายใจเลย
อ่
ใช่ไหม
อยากให้เป็นมากตอนเนี้ย
า อ่
ใช่ไหม
โอ้โห
า
เป็นรักษาเป็น รัฐบาลรักษาการโยกย้ายรัฐมนตรีได้ไหมฮะ
ผมไม่ได้เป็นรักษาการเป็นก็เป็นเลยไงสรรหาชื่อในสภาไง
นะฮะ อ๋
เป็นเพื่
อ๋อ
อ
อเลือกตั้ง
เพื่อเลือกตั้ง
อ่าอ่าอ่า
เพื่อเลือกตั้ง
นั้นเป็นปั๊บบอกย้ายคุณอนุพงศ์ไปแล้วมันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแล้วคุณศักดิ์สยามมานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ไม่ได้
โอ้
จะมันไหม
สิ
ยเขาไม่ทำเร็วขนาดนั้นหรอก
เอาเหรอ
เอ๊ะแต่จำไม่ผิดเนี่ย คุณพ่อท่านก็เป็นในจังหวะอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ อ่า
อ่า
คุณพ่อเฮียหนูเนี่ย
ใช่เป็นอยู่เป็น
ใช่ไหมก็เป็นช่ วงรอยต่อของอะไรสักอย่างอย่างนี้แหละ
อ่า
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหมครับคือเป็นเรื่องรอยต่อนี้หนูเอ้ยหนู
ค่ะ
นะ
เอ้ย หนูเอ้ยวันนี้สบายใจ
<laughs> นะ
แล้วไม่กี่เดือนเนี่ยกำลังดี
นะ
อ่าอ่า
ใช่ไหมเป็นแป๊บหนึ่งแล้วก็ ถ้าโอ้ถ้าเป็นปุ๊บสักนิดหน่อยประกาศเลือกตั้งเลยอย่างเงี้ยนะสบายเครดิต
เครดิตมันดีนะ
นะ
ดี
รอ
อืม
ดูไม่ห่วงอำนาจ
เลย อ่
อืม
ใช่
า
อืมอืมดูแบบลงภาพสวยเลยอืม
ไหม เป็นเสร็จปุ๊บ รอคุณประยุทธ์เป็นใหม่ไงเพราะคุณหนูเป็นปุ๊บใช่ไหมคุณประยุทธ์เป็นต่อได้เลยคราวหน้าไง แล้วกลับมายืนข้างคุณประยุทธ์ได้อีกไงเ
หืม
อ้าว
มาไงอ่ะ
ขาห้ามเป็นติดต่อกัน8 ปี เขาเป็นปุ๊บพอคุณประยุทธ์พอคุณอนุทินเป็นปุ๊บคุณประยุทธ์กลับมาเป็นได้เลยไง
ไม่ ได้ไม่ได้แล้วพี่
มันนับรวมนับรวม
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้แล้วนับรวมพี่นับรวม
เอาแล้วผมนึกว่าเป็นการเว้นเฉยๆโอ้โห
ไม่ใช่ไม่ติดต่อรวมก็ไม่ได้
อืม
จะไว้บล็อกคนอื่นไงแต่เข้าตัว
อืม เออ
คนมันพลาด
นะ นะ
ใช่ไหมแก้รัฐธรรมนูญอ่ะโอ้โถจีนก็ยังทำมาแล้วเลย
นะ
เออ
ใช่ไหมสีจิ้นผิงอ่ะ
เออแก้รัฐธรรมนูญให้
อ่า
จักรพรรดิสี
กลับมาเป็นได้
แก้เนี่ยแก้ให้คุณประยุทธ์เป็นต่อไปเลย
นะ ตอนนี้มันเป็นแฟชั่นนะปูตินก็แก้ใช่ไหมเป็นประธานาธิบดีได้ตลอดกาลมีเออร์โดวานที่ตุรกีก็แก้เหมือนกัน
อ่า อ่า
แล้วก็มีสีจิ้นผิง
อืม
อ่า
ไปละ
คนดีไม่มีวันตาย
อืม
นะคนดีไม่มี
แค่มีอันเป็นไปเฉย
ถ้าคุณอนุทินได้ขึ้นมาเป็นนายกจริงๆประชาชนจะโอเคใช่ไหมคะ หมายถึงว่าคือขึ้นมาตามขั้นตอนณตอนเนี้ย
คือจะถามง่ายๆว่าถ้าคุณอนุทินเป็นแล้วประชาชนจะมีอันเป็นไปหรือเปล่านะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
จะยอมรับได้ใช่ไหม
ยอมรับได้สิอันนี้ก็เป็นไปตามกระบวนการแค่คนประยุทธ์ออกก็คงฉลองกันประมาณ3
โอ้โห
เดือนนะฮะ
อ๋อ
ไม่เพราะคุณอนุทิน
อยู่ในมูดฉลองอ่ะ
ถ้าขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาโดยมีวันหมดอยู่แล้วไงว่า
รู้อยู่แล้ว
คุณอนุทินขึ้นมาด้วยเงื่อนไขพิเศษบางประการใช่ไหมครับเพื่อให้ระบบมันต่อเนื่อง
อืม อืม
ใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าโอ้ย
อืม
เขาไม่ได้ขึ้นมาแบบรัฐประหารเสร็จแล้วตั้งอนุทินขึ้นมานี่
คุณอนุทิน ชนะ ใช่ไหม แล้วถ้าเนี่ยถ้าแกมายิ่งเลือกตั้งชนะนี่ยังไงประชาชนก็ยอมรับอยู่แล้วอะ
อ่า อ่า
ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหม
สง่างามกว่าอยู่แล้วคุณอนุทินไม่เคยรัฐประหารนะฮะ
อื
ค่ะ
อันนี้เราต้องให้เครดิตแก
ม
<laughs> หลังจากนี้ก็คงได้เห็นทุกเวทีที่คุณอนุทินขึ้นว่าพร้อมเป็นนายกนะ
อ่า
นะ
อ่า
อืม
มาใหม่แนวนี้ช่วงนี้จะมีความพร้อมพร้อมด้วยเงื่อนไขว่าพร้อมเป็นช่วงเนี้ย
อ่า
นะ
อ่ะ
เชียร์นะผมเชียร์นะ
<laughs> เอาเลย
ให้หนูเป็นสักที
เดี๋ยวช่วงหน้าจะมีเรื่องของการยื่น8 ปีนะคะแต่ว่าก่อนจะไปขอโพลก่อนค่ะTalkingThailand Poll ถามคุณผู้ชมเอาไว้วันนี้นะคะถ้าพลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกอีกสมัยคุณจะทำอย่างไร
โอ้โห
มีช้อยส์ให้เลือก3
โอ้ย
ดิน
ช้อยส์
ตาย
แดนแห่งความฝันจริงๆ
นะ
ร้องเฮดีใจมากก้มหน้าก้มตาทำมาหากินกันต่อไปหรือว่าลงถนนประท้วงแน่นอน
นะฮะขอ
ลองเลือกดู
น่าจะมีช้อยหนึ่งฮะ
มีอีกไหม
ขอตั้งหลักเสียใจก่อนสัก3 อาทิตย์เลย
ไม่เขาจะเป็นไม่ได้แล้วจะถามไปทำไมเขาจะ
ร้องไห้ก่อน
นะ
เป็นได้ยังไง
อาจจะมีปาฏิหาริย์ไง
โอ้โหเป็นอีกสมัยหนึ่งไปเปลี่ยนชื่ออย่างเงี้ยเหรอ
ก็รอบหน้าไงก็คือนับตั้งแต่60ไงเป็น668อะไรอย่างงี้ไงหรือไปนับแต่ 62มันอยู่ที่ว่า
เปลี่ยนชื่อเลยเหรอ อ๋อโอเป็นอีกเหรอ
ฝ่ายค้านเนี่ยยื่นอะไรไปศาลรัฐธรรมนูญคำถามมันต้องเป๊ะมันต้องตอบให้ได้ทั้งหมด
เดี๋ยวเราไปดูกัน
อ๋อแล้วเดี๋ยวพอแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกเป็นได้อีก
ใช่ไหม
<laughs> เกินครบ 8 ปี
อีกโพ ลที่ถามไว้เมื่อวานค่ะคิดอย่างไรกรณี5 ผู้ประกอบการบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเรียกร้องขอขึ้นราคาซองละ2
ยอดจริงว่ะ
บาทส่วนใหญ่โอ้ก็สูสีนะคะ
แปลกนะ
อย่าขึ้นเลยขึ้น2 บาทคงซื้อไม่ไหวเนี่ย 31% ให้ขึ้นเถอะช่วยกันดีกว่าขาดตลาด 36% ไม่มีความเห็นปกติไม่ค่อยได้กินอันนี้ 33% นะ
โอ้โหนี่ไล่ๆกันหมดนะฮะ
ใช่ค่ะ
มาแนวนี้รับรองได้ขึ้นแน่
<laughs> อาจจะขึ้นบาทหนึ่งอะไรเงี้ย
นะ
พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเดี๋ยวไปดูกันค่ะเหตุผลที่ฝ่ายค้านส่งให้คุณชวนไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญกรณี8 ปีค่ะ
ฮินะฮินะเอ็มโปรไบโอติกช่วยสร้างสมดุลให้กับร่างกายและระบบทางเดินอาหารด้วยจุลินทรีย์และยีสต์ประเภทดีที่ให้ประโยชน์บำรุงร่างกายบำรุงระบบทางเดินอาหารให้ทำงานอย่างเป็นระบบระเบียบเพื่อสุขภาวะที่ดีกระปุกละ 1,190 บาทพิเศษ 3 กระปุก 2,890 บาทสนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th
ความหอมจากผลิตภัณฑ์เครื่องหอมชิ้นใหม่ Voice Herbal Refreshment หอมเย็นชื่นใจ จากสมุนไพรระดับพรีเมียม ที่รวบรวมสมุนไพรแท้มาบรวมกันในระยะเวลาที่มากพอจนได้คุณภาพสูงสุด สร้างกลิ่นใหม่ที่ไม่เคยสัมผัสที่ไหนมาก่อน กระปุกละ 129 บาท พิเศษ 3 กระปุก 349 บาท หอมชื่นใจเหมือนมีกลิ่นประชาธิปไตย